ร้านที่นี้มีชื่อว่า The Camp Tanaosri นะฮะอยู่ที่สวนผึ้งราชบุรีนะฮะ สวัสดีครับผมโดนัท tabeetabantravel นะฮะวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดราชบุรีอยู่ที่สวนผึ้งและที่นี่คือ The Camp Tanaosri นะครับ เดี๋ยว วันนี้เราจะมากางเต็นท์กันที่นี้แต่ว่าโอ้โหฝนตกต้อนรับเราเลยนะ เดี๋ยวเราต้องเช็คอินกันที่นี่ก่อน นะครับ ลงทะเบียนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็นี่มากับน้องสาวนะฮะดีน่าเย่ ฝนตกนะฮะโอ้ยเปียก โอ้บรรยากาศวันนี้ก็ขมุกขมัวนะตอนนี้เรามาอยู่ร้านที่นี่ก็ประมาณสี่โมงเย็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ก่อนว่าเราจะกางตรงไหนแต่ว่าวันนี้ก็คือจะเป็นนอนในรถหนึ่งแล้วก็นอนเป็นเตียง Cot หนึ่งนะครับ อาจจะรอให้ฝนหยุดก่อน เราก็ได้เลือกที่กันเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ที่นี่ก็จะมี ลานเป็นลานที่แบบว่า เอา รถมาจอดได้แล้วก็เป็นลานที่แบบกลางด้านหลังนะฮะตรงนี้ก็ จะเป็นลาน คาแคมป์นะครับ ก็จะมีปลั๊กอยู่ด้านหลังนะฮะวันนี้เราเอาแคบหมูมา อ่าเดี๋ยวต้องรีบกางเพราะว่า ฝนตก
I wanna jump around when I think about yesterday. Your smile, your style so fly, my oh my. As time stood still, I got the urge to steal a kiss, and so I did. Now I'm embarrassed, but just a little bit. Oh, there must be gold on those lips and honey on those fingertips. Can you imagine us two out in the woods in a big old house? We'd pass our days on clouds, floating around. Oh, since I met you, I feel unbreakable. Oh, I can take it all. Wish me good luck, give me the courage to ask for more. Oh, there must be gold on those lips and honey on those fingertips. Oh, we could be birds discovering the world, the best ones they've ever heard about. Oh, there must be gold on those lips and honey on those fingertips. I promise you, promise you. Oh, there must be gold on those lips and honey on those fingertips. I promise you, promise you. I promise you, oh my, oh my.
I wonder if my pillow misses my head as much as my body is missing my bed. I'm tired, it seems like I always get pulled. No one wants regrets when they're old. So my intent is clear. Let's leave all fear behind and go. Yeah, I think we should take the long way home. Let's take the scenic route and go the way we never dreamed before. Let's take the scenic route. Let's take the scenic route. Let's take the scenic route. Let's pack up the bags and get out on the road. There's so many places that we need to know. It feels like we're millions of miles away, but with you, no, I'm not afraid. So my intent is clear. Let's leave all fear behind and go. Yeah, I think we should take the long way home. Let's take the scenic route and go the way we never dreamed before. Let's take the scenic route. Let's take the scenic route. Yeah, I think we should take the long way home. Let's take the scenic route and go the way we never dreamed before. Let's take the scenic route, it might just be exactly what we need. So I think we should take the long way home. Let's take the scenic route.
Let's take the scenic route. Let's take the scenic route.
Stand here. Make sure you don't lose your place, dear. Wait in the line till the coast's clear.
เสร็จแล้วนะครับวันนี้แคมป์ของเราก็จะมีนอนในรถนะครับแล้วก็เป็นเต็นท์ cot นะครับตรงนี้จะเป็นลานที่ติดเอ่อลานของรถบ้านนะฮะก็จะติดกับลำธารตรงนี้เลยอ่าฝนเพิ่งหยุดเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็ลำธารก็มีน้ำอยู่นะที่นี่นะฮะตอนนี้กำลังให้น้องน้องกับแม่จัดการรถบ้านอยู่โอเคเดี๋ยวผมพาทัวร์ร้านที่นี้ดีกว่านะฮะระหว่างยังไม่มืดเดี๋ยวผมพาทัวร์ที่นี่ก่อนนะฮะที่นี่เดอะแคมป์ Tanaosri นะฮะอยู่ที่สวนผึ้งราชบุรีนะครับก็ลานก็กว้างๆเลยเนาะก็จะมีด้านหลังนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับตรงนี้ลานจอดรถตรงนู้นก็จะเป็นลานคาแคมป์นะครับมีปลั๊กไฟเรียบร้อยอ่ะวันนี้เรามาเป็นคืนวันศุกร์นะฮะคือเป็นคืนวันศุกร์ก็จะเงียบสงบเลยนะเออก็ส่วนตัวดีนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำกันนะฮะห้องน้ำข้างบนว่าจะเป็นยังไงนะฮะห้องน้ำเป็นแนวล็อกนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำชายนะฮะมีรองเท้าให้เปลี่ยนนะครับตรงนี้ขอเปลี่ยนสักครู่นึงครับอ่า มาดูว่ามีห้องน้ำกี่ห้องโอ้ใบไม้ น่าจะปลิวเข้ามานะฮะ อ่าเป็นอันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำ เป็นสีล็อกนะอันนี้ นี่ก็อาบน้ำนะครับ นี่ก็อ่ะอาบน้ำเหมือนกันเดี๋ยวผมขอเทสความแรงน้ำนะครับ โอเคน้ำแรงดีไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับที่นี่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น อ่ะอันนี้ห้อง ดูจากนี้แล้วก็น่าจะเป็นห้องอาบน้ำสี่ห้องนะฮะห้องสุขา สี่ห้องนะครับเป็นแบบนั่งทั้งหมดเลยนะครับ อ่า เป็นแบบนั่งทั้งหมดเลยสี่ห้องนะครับ รวมเป็นห้องอาบน้ำสี่สุขาสี่นะครับ ทางฝั่งของผู้หญิงก็น่าจะเหมือนกันนะครับ ด้านหลังนี่คือ อ่าที่ปัสสาวะนะครับ ก็จะแบ่งโซนไว้เลยนะฮะห้องน้ำก็ จะมีต้นไม้ กั้นไว้ ตรงนี้จะเป็นอ่าอันนี้เป็นโซน ล้างจานนะครับ อ่าโซนล้างจานนะครับ ไม่ได้มีซันไลท์กับสกอตไบรท์นะตรงนี้ ไม่ได้มีให้นะฮะมีแค่เป็นซิงค์เฉยๆเลยต้องนำมาเองนะครับ อ่าใครเล่นน้ำก็จะมีจุดล้างตัวนะครับ อ่าฝั่งของ ผู้หญิงน่าจะอยู่ฝั่งนี้ อ่าอันนี้เป็นฝั่งผู้หญิงนะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้ที่เราขับรถลงมาก็จะลงมาทางนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเข้าไปสู่ลานด้านในนะฮะ ก็จะมีรถเข็นให้นะถ้าสมมติว่าใคร นำเต็นท์แบบทางนู้นมานะครับก็จะมีรถเข็นให้นะฮะ อ่า ก็จะมี เป็นทั้งลานดิน ลานหญ้านะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะน่าจะเป็นเป็นหิน อ่าอุ้ยไปถึงนู่นเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะ ขายอาหารมั้งผมว่านะ เออ ก็บรรยากาศวันนี้ขมุกขมัวนิดนึงนะฮะเพราะ ฝนมันเพิ่งหยุดตกไปทั้งที่กำลังจะเข้าหน้าร้อนของ ประเทศไทยนะฮะเรามากันวันที่ ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีชิงช้าให้นั่งนะฮะ มีลำธารให้เล่นนะตรงนี้ สามารถลงเล่นได้เลยอ่าแล้วก็มี จุดมุมถ่ายรูป signature นะฮะ เอออากาศ อากาศดีนะฮะหลังจากฝนตกแล้วตามจริงวันนี้มี พี เอ็ม เยอะมากนะฮะตอนที่เข้ามา หนักนะฮะวันนี้ พี เอ็ม ทางทั้งที่ข้างนอกนี้จังหวัดรอบนอกไม่ค่อยมีนะวันนี้ ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะฮะในวันธรรมดานี้ตกคนละสองร้อยบาทนะฮะที่นี่คนละสองร้อยบาทนะแล้วก็ถ้าในส่วนของ วันหยุดยาววันเสาร์วันอาทิตย์นะฮะ ถ้าใคร กาง tarp แยกออกจากตัวเต็นท์คิดเพิ่มนะฮะคิดเพิ่มรู้สึกจะเป็นสองร้อยนะครับ แต่ว่าของเราก็จะเป็น กาง tarp บนตัวเต็นท์นะฮะผมนอนเต็นท์ cot นะครับวันนี้ โอ้ก็จะเป็นชั้น เป็นชั้น ดินนะฮะเป็นเขาเนาะเป็นเนิน ลงมานะครับ โอเคเดี๋ยว ขอ ดื่มด่ำบรรยากาศแล้วก็ทำอาหารเย็นกันครับ อันนี้ก็จะเป็นนอนในรถนะครับ จัดเรียบร้อยละ โอ้ลายเสือเลย วิวก็จะเป็น น้ำนะฮะลำธาร
กระเป๋าขึ้นปกจากเต็มใจ ที่ยาวไปไม่ต้องห่วงใคร ท้องฟ้ากว้างชวนให้หัวใจ บินไปไกลไม่กลับมาเมื่อวานเธอปีได้เป็น travel เที่ยวให้เอาให้สุดพร้อมเพื่อนรู้ใจไปทุกที่เธอปีได้เป็น travel ไม่มีหยุดเข็มทิศในใจพาไปทุกทาง แสงแดดเช้าทอผสมลม ก้าวเดินต่อไม่ท้อไม่กลัวลม ชีวิตเราเหลืออีกเยอะมากมาย ขึ้นเขาลงทะเลไม่ใช่เรื่องไกล เธอปีได้เป็น travel เที่ยวให้เอาให้สุดพร้อมเพื่อนรู้ใจไปทุกที่เธอปีได้เป็น travel ไม่มีหยุด เข็มทิศในใจพาไปทุกทาง เดินทางยังไม่รู้เส้นทาง หัวเราะเพลงในฝันที่ไม่ได้วาง ซึ่งการเดินทางคือความสุขมั่นใจรอพรุ่งนี้ไม่ไกลไม่ทุกข์ จะปีได้เป็น travel เที่ยวให้เอาให้สุดพร้อมเพื่อนรู้ใจไปทุกที่ จะปีได้เป็น travel ไม่มีหยุด
ถ่ายมาม่า
เข็มทิศในใจพาไปทุกทาง
ถ่าย ถ่ายวิดีโอแล้วก็ส่งให้พี่ตูนเดี๋ยว
มันมีซอสผัดที่ม้าซื้อมานี่อยู่ในนั้นเหรอ ที่ไม่ได้โชยุ
ตอนทางยังไม่รู้เส้นทาง หัวเราะเพลงในฝันที่ไม่ได้วาง ซึ่งการเดินทางคือความสุขความใจรอพรุ่งนี้ไม่ไกลไม่ทุกข์ TabeeTabantravel
อรุณสวัสดิ์ครับตอนเช้านะฮะ เมื่อวานนี้เรา ไม่ได้พาทัวร์ อ่าอีก ครึ่งหนึ่งของร้านเลยนะ เพราะร้านนี้เอาจริงๆคือใหญ่นะครับ ก็ด้านล่างก็จะเป็น ลาน กางเต็นท์นะฮะอ่ะเรามาดูด้านบนบ้างที่บอกว่ามันเป็นเนินมันเป็นเนินเขานะฮะก็ขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็จะเป็นถนนทางเข้าลานนะเออ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นลานหญ้านะครับแต่ว่า เอาไว้สำหรับนั่งเล่นนะฮะเอาไว้นั่งเล่นไม่ได้ กางเต็นท์ไม่ได้นะฮะตรงนี้ หรือว่ากางได้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็จะมีเป็นทางฝั่งนู้น ฝั่งนู้นอีกเอ๊ะ ลานเดียวกันไหมฝั่งนู้น มันมีสะพานเข้าไป มันมีสะพานเข้าไป แล้วก็จะมีลานทางนู้นอีกเออผมไม่แน่ใจนะว่า มันเป็นลานเดียวกันไหมนะฮะเพราะว่า เหมือนมันมีคู คูเอ่อกั้นอยู่นะครับระหว่าง สองลานนะครับ บรรยากาศตอนเช้าเมื่อคืนนี้ถามว่าร้อนไหมนะฮะ ก็ อากาศ เย็นแต่ไม่ถึงกับเย็นจนหนาวสั่นนะครับ เย็นพอประมาณแต่ต้องใช้พัดลมในการช่วยในการนอนนะครับ เอออันนี้วิวสวยนะฮะวิวสวยตรงนี้ เดินมาตามทางตรงนี้เขาก็เหมือนกับจะปลูก ต้นไม้ต้นอะไรเองด้วยนะ เป็นพวกผักพวกอะไรเนี่ยฮะ เออ ตรงนี้จะเป็นทางลงนะฮะ ที่เราไปลานทางนู้น นะครับ ทิศตะวันตกนะฮะ ทิศตะวันตกจะอยู่ของอีกฝั่งนะฮะ เอ้ย ตะวันออกนะฮะ ตะวันออก ส่วนตะวันตกจะเป็นตกทางฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งที่เรากางนะฮะ จะเป็นทางฝั่งน้ำนะ ฝั่งต้นน้ำนะครับ ที่ไหลมาจะเป็นทางทิศตะวันตก เอาจริงๆถ้าจะเดินไปถึงปากซอยตรง เอ่อ จุดลงทะเบียนคาเฟ่ก็ใกล้เหมือนกันนะฮะ เออ แต่บรรยากาศดีนะฮะ นี้ช่วงเช้าเราประมาณเจ็ดโมงก็จะมีลมเย็นๆอยู่นะ ไม่ได้ร้อนมากนะครับ สามารถเดินเล่นได้อะไรได้ อ่า ของเราอยู่ตรงนู้น
ลมพัดตีหน้าฉันก้าวเดินไปปลายทางไม่รู้ที่นี่ที่ไหนท้องฟ้าสีครามยาเขียวตามทางสูดอากาศใหม่ช่างสดชื่นจัง กลางแดดร้อนแรงฉันก็ไม่แคร์ภูเขาและทุ่งนาน้ำตกแห่งแควยิ้มหัวเราะกันบางแคมไฟ เฝ้าดาวระยับในยามค่ำคืน เที่ยวตะบี้ตะบันทุกวันทุกคืนชีวิตนี้คือการผจญภัยไม่ว่าที่ไหนใจไม่แสนไกลเที่ยวตะบี้ตะบันท่องโลกใบใหม่ ใต้ต้นไม้สูงเงาครึ้มเย็นใจเสียงนกร้องเพลงทะเลสาบใสแพ็กกระเป๋าพร้อมไปที่ฉันฝันไม่รู้จบสิ้นเส้นทางสวยงาม ชีวิตเพลินในป่าพายุผ่านใจปลดปล่อยความฝันอย่าให้ผ่านไปไม่มีสิ้นสุดตามหาบ้านคืนใหม่ทุกคนใช้ชีวิตแบบเพลินเที่ยวตะบี้ตะบันทุกวันทุกคืนชีวิตนี้คือการผจญภัยไม่ว่าที่ไหนใจไปแสนไกลเที่ยวตะบี้ตะบันท่องโลกใบใหม่
โอเคครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาสรุปลานกันที่นี้เลยนะฮะลานที่นี้มีชื่อว่า The Camp Tanaosri นะฮะอยู่ที่สวนผึ้งราชบุรีนะฮะวันที่เรามานี่เป็นช่วงที่กำลังจะเข้าหน้าร้อนแต่ว่าเมื่อคืนนอกบรรยากาศก็เย็นๆแล้วก็มีฝนลงนิดหน่อยนะฮะแต่ก็ไม่ได้เยอะนะฮะ ความเย็นนี้ก็คือต้องใช้พัดลมช่วยอยู่นะฮะถึงจะนอนหลับได้ก็จะมีทานน้ำมีน้ำให้เล่นนะฮะลานกว้างเลยนะฮะมีลานหญ้าลานหินลานคาแคมป์นะครับผมแล้วก็มีคาเฟ่ด้วยด้านหน้านะฮะเพิ่งสร้างใหม่เลยนะถ้าใครมาเที่ยวสวนผึ้งหรือว่าไม่ได้เออมาตั้งแคมป์อะไรเนี่ยก็สามารถแวะคาเฟ่ด้านหน้าได้นะครับ ห้องน้ำแบ่งเป็นโซนแยกชายหญิงแล้วก็มีห้อง อาบน้ำสี่ห้องห้องสุขาสี่ห้องนะฮะแล้วก็ ด้านหลังของห้องน้ำชายก็จะมีโถปัสสาวะนะฮะมีซิงค์ล้างจานแยกให้สี่ซิงค์นะฮะ แล้วก็ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะฮะต้นไม้ใหญ่เยอะนะครับผมอยู่ที่ว่าจะเลือกกางตรงไหนนะฮะมีที่จอดรถเป็นระเบียบนะฮะ แล้วก็ อัตราค่าบริการเนี่ยที่นี่เนี่ยคนละสองร้อยบาทนะครับ เด็กต่ำกว่าสิบปีฟรีนะฮะในช่วงวันธรรมดาเนี่ยถ้าสมมติว่าถ้าเรากาง tarp แยกตัวเต็นท์เลยเนี่ยเขาจะไม่คิดค่าบริการนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงวันหยุดยาว วันเสาร์วันอาทิตย์อะไรเนี่ยฮะ เขาจะคิดเพิ่มนะฮะอย่างสมมติว่าอ่าถ้า tarp สามคูณสามเมตรเนี่ยคิดสองร้อยนะฮะสามคูณสี่เมตรขึ้นไปเนี่ยก็คิดสามร้อยบาทนะครับตรงนี้เสริมนะครับในกรณีที่ กาง tarp เนี่ยถ้า tarp คลุมตัวเต็นท์จะไม่คิดค่าบริการแต่ถ้ากาง tarp นอกตัวเต็นท์ออกมาจะคิดค่าบริการนะฮะในวันที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แอร์เคลื่อนที่ยังใช้ไม่ได้นะฮะที่นี้แอร์เคลื่อนที่ยังใช้ไม่ได้แล้วก็ ที่นี่ยังไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะสำหรับการอาบน้ำนะ งดใช้เสียงตอนห้าทุ่มนะครับผม ก็ บรรยากาศก็โอเคนะฮะถ้าใคร สนใจเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้เพจไว้นะฮะ inbox เข้ามาที่เพจจองจองที่เพจได้ฮะถ้าสมมติถ้าจะมาที่นี้เนาะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาบอกว่าไม่รับ walk in อะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้เนาะ ฝากติดตาม tabeetabantravel นะฮะทั้งในทั้งใน Facebook YouTube TikTok นะฮะ ก็ ดูว่าเราจะไปรีวิวลานกางเต็นท์ที่ไหนไปทำอะไรที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนนะฮะฝากติดตามมาด้วยนะครับผมบ๊ายบาย